นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บาหุงเวสรนังยันติ ปภาตานิวานานิจา อารามรุขเจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมา สัพพดุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจา สังขันจาสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมาปัญญายาปัสสติ ดุขังดุขสมุปาทัง ทุกขสาจาติกมัง อริยังจัตทังคิกังมัคขัง ทุกโขปสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมา สัพพดุขาปมุจจติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมพระธรรมด้วยขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อ พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกมหันตภัยคุกคามแล้ว มหันตภัยคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเบียดเบียนโรคระบาดแผ่นดินไหวเกิดภัยพิบัติ มนุษย์ก็แสวงหาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้างพระอินทร์พระพรหมเป็นต้นเป็นสรณะบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่า นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว ไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใดเข้ามาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยเข้ามาศึกษาฝึกฝนอบรมประพฤติปฏิบัติ เดินตามรอยบาทพระศาสดา ศึกษาพฤติจนสามารถพัฒนาพฤติกรรมให้เป็นไปกับศีล พัฒนาจิตใจให้เป็นไปกับสมาธิ ทัศนะความเห็นให้เป็นไปกับญาณปัญญาจนสามารถพัฒนาญาณปัญญารู้แจ้งแทงตลอดทุกขสัจจะด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการประหารให้หมดสิ้นประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะอบรมมรรคสัจจะให้เต็มให้บริบูรณ์ผันตนเองจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยะจากมนุษย์ธรรมดาเป็นพุทธะ แทงตลอดอริยสัจละกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเป็นต้นได้ พระบรมศาสดาตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วจึงสามารถพ้นจากมหันตภัย มหันตทุกข์เป็นต้นได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่พุทธบริษัททุกท่าน ขออนุโมทนากับโยม ท่านทั้งหลายกับอาจารย์เบียร์ นะคณะคนตื่นธรรม <laughs> ที่ได้ มาจัดกิจกรรมในการปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ ไม่เห็นพวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้เห็นก็ รู้สึกมีความสุข มีความสุขที่เราท่านทั้งหลายมา ร่วม แรงร่วมใจกันในการประพฤติปฏิบัติธรรมทีนี้ ในวันนี้อยากจะ สนทนากับพวกเราเนาะ ที่จริงนั่งมาในรถเนี่ยมาพิจารณา วันนี้จะมาแสดงธรรมะเนี่ย ให้เรารู้จักคำว่าวัญจกะธรรมะ วัญจกะธรรมเนี่ยก็แปลว่าธรรมลวง เวลาเราประพฤติธรรมเนี่ยมันจะมีธรรมะส่วนหนึ่งนะ มันมาแทรกเรา แล้วก็มาหลอกให้เรา เข้าใจผิด คิดว่าเป็นธรรมะแท้แต่ที่จริงมันเป็นธรรมลวงนี้เป็นต้น นั้นพระบรมศาสดาก็ทรงตรัสให้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษา เราท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติกันทั้งหลายเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าใจผิดนี่จะยกตัวอย่างที่จะยกตัวอย่างอันดับต้นๆก่อนก็คือยกตัวอย่างเรื่องพรหมวิหาร ให้เรารู้ว่า ธรรมะที่เป็นตัวพรหมวิหารที่เป็นแท้กับพรหมวิหารที่เทียมเนี่ย